คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การรักษาศีลเป็นฐานดวงดี จะดึงดูดความสำเร็จ เราไม่ได้อยู่บ้านคนเดียว ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัว เจ้าที่เจ้าทาง และจุดจุดจุด หลักการจัดฮวงจุ้ยให้ได้ผล จัดฮวงจุ้ยให้เจ้าที่เกื้อหนุน สิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพร หลักการจัดฮวงจุ้ยให้ได้ผล จัดฮวงจุ้ยต้องมีการเสริมดวง ขอขมากรรม และแก้คุณไสยมนต์ดำถ้าหากมี จึงจะได้ผลจริง อาจารย์นีน่า ทาโร่ คลิปนี้เป็นการปรับฮวงจุ้ยให้กับครอบครัวก่อน เพื่อให้ครอบครัวมีดวงหนุนนำซึ่งกันและกัน และเพื่อพิสูจน์ว่ามันได้ผลจริง คลิปนี้ได้รับอนุญาตจากเจ้าของบ้าน ครูบาอาจารย์ อาจารย์นีน่า ทาโร่ เจ้าที่เจ้าทางประจำบ้าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านแล้ว อาจารย์นีน่า ทาโร่ได้มอบให้นายสัญชัยเป็นผู้จัดทำคลิปนี้ขึ้น คลิปนี้ไม่มีสคริปต์บรรยายสดณสถานที่จริง ต้องการให้บรรยายเป็นธรรมชาติที่สุดหากผิดพลาดขออภัยด้วยนะคะ อาจารย์นีน่า ทาโร่
โอเค มาพ้อกันกับอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปต่อเนื่อง อันนี้เป็นคลิปที่2เนาะ คลิปที่แล้วก็พาเบิ่งห้องปรับแก้ฮวงจุ้ยห้องนอน ที่เฮ็ดให้คนนี่อยู่ติดบ้านบ่ได้นะ มีเหตุให้ต้องไปตลอดนะครับ บานคลิปนี้ผมสิพามาเบิ่งการจัดไฟส่องไฟ โดยอาจารย์นีน่าเพิ่นเบิ่งให้นะครับ การส่องไฟนี่ส่องแบบนี้บ่ค่อยโอเคเพิ่นว่าสรุปแล้วบ่ค่อยดีต่อการเกี่ยวกับการเงินการงาน คนในครอบครัวก็คือนี่ครับผมต้องบอกก่อนว่าวันนี้ผมไปซื้อพ่อน่ะพ่ออยากได้ไฟโซลาร์เซลล์ผมก็ไปซื้อมาให้800เนี่ยประมาณ800 บาทโซลาร์เซลล์200 วัตต์แจ้งแฮงนะครับแจ้งมันสิสาดใส่โรงรถกับสาดใส่นี่เนาะยามกลางคืนเนาะพุ่นแผงมันอยู่พุ่นเพิ่นก็มันเฮาก็คิดง่ายๆเนาะบ้านเฮาเพิ่นก็หม้องใดใช้ง่ายก็ส่องไปส่องไป แต่ว่ามาเบิ่งทางฮวงจุ้ยแล้ว เพิ่นบอกว่าส่องไปได้อยู่ก็จริงนี่ส่องได้ก็จริง แต่ว่าเห็นบ่ครับให้ข้อสังเกต ห้องน้ำส่องมานี่แล้วห้องน้ำนี่เด่นเลย เอาง่ายๆซะว่า สิให้ห้องน้ำห้องสกปรกเนี่ยนี่ ว่าง่ายซะนี่นี่ส่องมานี่ สกปรกให้มันเด่นบ่เพิ่นว่า มันบ่แม่นวิธีแก้ก็คือ หันอันเนี้ยออกไปทางหน้าบ้าน โอเคบ่ครับ วิธีแก้เพิ่น เบิ่งเปิดไพ่เบิ่งนะ หันหน้าไปทางนี้ แล้วก็ ซื้ออีกอันนึงซื้อแบบนี้ เอามาติดใส่ก็ได้ติดฝั่งนี่ ติดเหล้าหรือติดใส่ก็ได้เป็นหลอดกลมๆมาติด โซนนี้ก็ได้ สรุปก็คือ บ่ต้องมาส่องสว่าง อันนี้ให้ชัดมากนักมันของบ่สะอาด เนาะมันของบ่สะอาดบ่ต้องให้มันเด่นมันแจ้งแฮงเลยครับแจ้งอีหลี ยามกลางคืน เดี๋ยวอาจจะแทรกภาพให้เบิ่ง นะครับหรืออาจจะเขียนบทความมาเพิ่มก็ได้ เดี๋ยวผมสิอธิบายเพิ่มถ่ายรูปให้เบิ่งยามกลางคืนเนาะ เห็นบ่ครับ นี่ฮวงจุ้ยหนึ่ง มันแจ้งแฮงมาส่องใส่ ห้องน้ำการเงินติดขัดบ่เข้าเงินบ่เข้าบ่สนับสนุนการเงินเลยพลังงานจุดนี้ นะครับ โอเค ก็นี่เป็นคลิปที่2ที่เว้าถึงการจัดไฟนะครับการจัดไฟฮวงจุ้ย ส่องใส่ห้องน้ำหรือส่องใส่สิ่งสกปรกบ่ดีนี่ มันก็เฮ็ดให้การงานกับการเงินน่ะเพิ่นว่าการเงินเนาะ เมื่อคืนนี่เทิงอยากนอนเทิงนั่งฟัง มันบ่ดี นะครับ ก็ต้องปรับกลับกันปรับนิดเดียวเอง ก็บ่ได้แก้อิหยังหลาย พลิกแพลงนิดเดียวเองนะครับ มัน ก็เฮ็ดให้พลังงานแวดล้อมเราดีขึ้น นะครับเท่าที่จะผมจับใจความได้เนาะ อ่ะโอเคครับ เราก็มาปรับฮวงจุ้ยใหม่เรื่องไฟ อ่ะ ปกติที่ผมบอกนะครับ ไฟที่มันสิหันไปทางเหล่าเนาะ บัดนี้ ครูเพิ่นก็แนะนำว่า ทางเหล่ามันบ่คือเนาะ มันมาฉายไอ้ห้องน้ำคักโพดคักเหลือ เพิ่มพลังงานเนาะไอ้ห้องน้ำก็บ่แม่นเนาะ เอาภาษาง่ายเนาะเพิ่นก็แนะนำให้ ย้ายมาทางนี้ ย้ายมาทางหน้าบ้านนะครับ นี่โรงรถครับ หันมาทางหน้าบ้านอันนี้ปู่เพิ่นกำลังหันเอง นี่หันมาหน้าบ้านนี่ โอเคเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวมื้อแลง แจ่มเลยล่ะ สว่างจ้าเลยล่ะ มันหลายคนสงสัยอีก อ่ะ อันนั้น มันขุดหยังอีกเพิ่นว่า อันนี้ผู้เพิ่นนี่ อันนี้น้องชายดอกนี่ น้องชายนี่เพิ่นสิเอาอัน ครูก็เบิ่งให้นำว่าอยู่บ้านพุ่นเนี่ยให้เอาไปไว้หน้าบ้าน มีหยังบ่
นี่ดีวะ
โอ้ หินทราย เอาไปหน้าบ้านยังบ่ต้องซื้อเนาะนี่เอาซ้ำนี่แหละครับไปปรับฮวงจุ้ยหน้าบ้านนิดนึง เฮ็ดให้หยังก่อจานนี้หน้าว่าจั่งใดก่อ
ทำให้การงานมั่นคง
การงานมั่นคงขึ้นอีก
รวยปังดังมาก
รวยปังดังมาก คนจังบ่หักหลังว่าติจักสิมีมิตรแท้จักหน่อยแหน่ติ
ใช่
ปกติมีแต่มิตรเทียม
เกี่ยวกับการงาน
การงาน
อาจารย์บอก
หาคนจริงใจไม่ได้โลเลโลเลนี่เอาหินไปวางเลย วางใส่ก็ให้เหมาะกับเจ้าบ้านเจ้าที่อยู่ก็วางไว้ใส่ละหน้าบ้านนั่นละ เพิ่นบอกแล้วล่ะเอ้าจำเอา
อย่าลงกันเลย นี่แม่เสร็จแล้วเอาต่อก่อนหนึ่งนี่ก่อน แม่ลืมบอกบักลาไปเอาก่อนนี่ก่อนมันหนึ่ง
มันมีเหตุสิหินตัวนี้เอาออกเด้อนี่ นี่มองนี่เพราะว่าปู่สิเฮ็ดใหม่ ปู่สิหาต้นไม้หาดอกไม้มาปรับใหม่ เพราะมารองรับ พลังฮวงจุ้ยใหม่ เนี่ยมองนี่เป็นฮวงจุ้ยบ้านหลังนี้
เอาหันละพอละสิมาเฮ็ดดอก
ฮวงจุ้ยรับเงินรับทรัพย์ตรงนี้ ทางเขาเลยลมลื่นอีหลีต้น
หันละเราสิมาเฮ็ดเองดอก
อีหยังก่อนนี่ ต้นหยังก่อนผักเมก
เอาแม่
ผักเมฆ
ผักเมก
ผักกระเดา ผักกระโดนและผักอีหีน
โอ้
เนี่ยเราบ่น้ำพอนะ
ตรงล่างวะ
อ้าวหญ้า
ล่างก็ได้ดอกสิ
ล้างรถ ขอเจ้าที่เพิ่นเนี่ยล่ะเจ้าที่บ้านเลขที่ อ้าวโอเคครับอันนี้ก็สรุปเนาะพามาเบิ่งนอกเหนืออีกนิดนึง อันนี้ก็ปรับไฟแล้วเดี๋ยวมื้อแลง คือสิใช้งานได้ดีแล้วล่ะครับ อ่ะโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับ